สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะมื้อนี้สาวในเมืองสว่างค่ะ มาท่องเที่ยวทั่วไทยไปทุกทิศทั่วแดน มาแวะที่จังหวัดสตูลนะคะ ที่นี่คือไฮไลท์ไม่มาไม่ได้ คือมาล่องแก่งที่ภูธารานะคะ สนุกสนานม่วนซื่นโฮสเทลจะพาไปรู้จักกับเจ้าของคนสวยนะคะ ที่เป็นผู้ดูแลผู้บริหารที่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเมย์นะคะ
น้องเมย์นะคะ
ค่ะ
เป็น
เอ่อดูแล
ดูแลทุกอย่างเลยนะคะ
ที่นี่ค่ะ
ภูธารา
ภูธาราล่องแก่งสตูลค่ะ
ล่องแก่งสตูลค่ะที่มาที่ไปจ้ะ
แนะนำให้มาเที่ยวค่ะ ที่นี่นะคะก็เปิดมาประมาณสามปีแล้วนะคะ จุดไฮไลท์ของเรานะคะก็คือล่องแก่งค่ะ ที่นี่มาเที่ยวสตูลพักภูธารานะคะ
ล่องแก่ง พักภูธารา
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจภูธาราล่องแก่งสตูล หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง หก สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง นะคะภูธารายินดีต้อนรับค่ะ
สุดยอดมาก
ขอเบอร์โทรอีก
ค่ะ
ขอเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง
ขอเบอร์โทร
เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง หก สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ ถ้าหาไม่เจอก็ search ในเน็ตเลย
เพจ
มีเพจมีอะไร
ได้เลยค่ะเพจภูธาราล่องแก่งสตูลค่ะ
ค่ะ ที่นี่บริการอะไรบ้างคะ แบบ
ที่นี้นะคะมีบริการอาหารสามมื้อนะคะ
ครบเซตเลย
ท่านละ หนึ่งพันสองร้อย บาท บริการอาหารสามมื้อ ที่พักสองวันหนึ่งคืน บวกล่องแก่งหนึ่งรอบค่ะ
โอ้โหสุด
โอ้สุดยอดเลย
ค่ะ
ยอด พาไปชมอาหารเช้าหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาหารเช้าของเราจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ
บุฟเฟ่ต์แบบไทยแบบฝรั่งชอบแบบไหนกาแฟ
ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นไส้กรอกขนมปัง แล้วก็มีกาแฟโอวัลตินนะคะ
กินให้อิ่มอร่อยไปเลย ใครที่แบบว่าล่องแก่งแล้วก็หมดพลัง
ตรงนี้จะเป็นข้าวต้ม
ข้าวต้มอร่อยค่ะทานแล้ว
ข้าวต้มอร่อย
นี่ดูสิสวยมากเลย
ร้อนๆนะคะ
ตกแต่งแบบธรรมชาติ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรคะ
จะเป็นข้าวคลุกกะปิค่ะ
ข้าวคลุกกะปินะคะ ใครตักไปแล้วต้องกินให้หมดเลยนะ
ปักใต้ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขนมจีนค่ะ
ขนมจีนปักใต้น้ำยาอร่อยอร่อยเข้มข้น
ค่ะน้ำยาอร่อยมาก
โอ้ ใครไม่กินไม่ได้แล้วนี่
ค่ะ
ยอดมาก
แล้วก็จะมีขนมหวานนะคะ แล้วก็เป็นน้ำ
ประทับใจโต๊ะดูสิ
ตรงนี้จะเป็นน้ำอัญชัน น้ำใบเตย แล้วก็ขนมหวาน ขนมหวานนี่แม่ครัวของรีสอร์ททำเองหมดเลยนะคะ ก็คือจะไม่ซื้อใช่ค่ะ
โอ้โห อื อร่อย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ขนมเปียกปูนค่ะ แล้วก็อันนี้เต้าส่วน
เปียกปูน สวน นึกว่าทำโชว์ที่แท้กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลยค่ะ บางคนไม่กล้ากินเพราะว่าสวย
โอเค ชอบกินแล้วหมดทุกอย่าง เราจะไปล่องแก่งกับภูธารานะคะ ตามมานะคะ ไปล่องแก่งกันค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลค่ะ วันนี้สาวในเมืองสว่างค่ะ กับคณะทัวร์ มาเที่ยวมาพักที่ ภูธารา รีสอร์ทล่องแก่งจังหวัดสตูล นี่มาหอดแล้ว อันนี้คือกิจกรรมล่องแก่ง
เอเพ
ล่องแก่ง นี่เรือเรืออันนี้เขาเรียกเรืออะไรคะ
เรือ แคนูครับ
แคนู
เรือแคนู
เรือแคนูน นะแป๊บนึง
ดังไหมนี่แบบว่า ไปดังไหม
นี่อันนี้ของรีสอร์ทเราภูธารา
อืมภูตาลา
ล่องแก่ง
ล่องแก่ง
แต่ว่าสตาร์ท เรือแคนูน สีเหลืองสีชมพู ต้องต้องพายแบบคู่กันไหมแข่งกันไหม
อืม
หรือเอาตัวรอดของใครของมัน
อืม อืม
ใช้เวลานานเท่าไหร่
ประมาณสองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง โอ้โห
หนึ่งสอง
ฮะ เผ็ดมือ
เมื่อยเมื่อย
อ๋อเมื่อย
ไม่ไม่ไม่ขอกิน
อ๋อ โอ้ย
<laughs>
แล้วจะลอยเป็นเหรอเอ้าเอ้าทำไมเขาตกแบบนั้นอ่ะเจ็บไหมอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวพ่อไม่มีสตาร์ท
อ๋อ
ไม่มี
อ๋อต้องมีสตาร์ทแล้วก็ต้องห้ามคว่ำด้วยนะ ไม่เอาคว่ำนะ แล้วก็ไม่เอาเปียกนะ ถ้าเปียกถ้าเปียกไม่จ่ายตังค์เลยนะ ถ้าเปียกคือไม่จ่ายตังค์เลย
อ๋อ
เป็นตะมวนบ่ค่ะเป็นตะมวนบ่
ไป
ตอนนี้สาวหน่อยอายุสิบแปดปีนะคะ
ลุยเลยทีเนี่ย
ฮะ กันบ๊ายบายบ๊ายบายล่องแก่งสนุกมาก
ระบด เป็นกิจกรรมปล่อยลูกโป่ง
สุดยอดมากสุดยอดมาก
เก่งเก่งเก่งเก็บลูกโป่งก็ได้มากว่า
ฝากแฟนคลับนะคะดูช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนะคะมาล่องมาล่องแก่ง ที่สตูล นาทีก็พอนอกนั้นก็ให้แกถ่ายเล่น
อื ม
นอกนั้นเราถ่ายเล่นของเราไปเลย นี่นี่โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ตรงนี้เย็นสบายดีมาก เจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาอารักษ์คุ้มครองลูกหลานด้วย ระวังด้านข้าง โอ้โห <laughs> เดี๋ยวบ้านจะเป็นแข่งเรือ ยาวชิงถ้วยพระราชทานหนองหาน อืมต่อไปนี่ก็แห่ปราสาทที่ แข่งเรือยาว ถ้าดาวว่างไปเที่ยวเลย
ได้ค่ะ
<laughs> บินไปลงสกลเลยก็ได้ พากันถ่ายอยู่แถวนู้น โอ้โห ตรงนี้น้ำใสมากเลย น้ำใสสวย สวยมากโปรดระวัง โอ้ โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โห ตรงนี้แสงสวย โปรดระวังตรงนี้ ระวังไม้ หลบหน่อยหลบหน่อย โอ้โห อ้าว
เออสนุกแล้วเนาะ
นี่ตรงนี้ถ่ายได้นิ่ง สวย เก่งมากเลย
กัปตันเจ๋งมากเลยกัปตัน
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ฮะ พุทธ พุทธพุทธ
<laughs>
โอ้โห ยกเยกยกเยก ยอดสุดยอด
น้ำแรง ใช่นะ
ใช่เลยฟุกนี่เก่งมาก พันธนาการก่อน ใส่ไว้ดีมาก เราจะปล่อยมันไหลไปเหรอล่องแก่งก็เลยอยากสัมภาษณ์
กัปตัน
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 ทีมสตาฟดูแลคนพายเรือ
ไม่ อ่า <laughs> กัปตันพาย
น้องอะไรนะครับ
น้องฟลุ๊กครับ
น้องฟลุกครับ จังหวัดสตูล ประสบการณ์ยอดเยี่ยมอายุเท่าไหร่ครับ
น้องครับ
สิบสองปีเรียนอยู่ชั้น
ปห้าครับ
ปห้า
ไม่แบบว่าทำอย่างทำอาชีพนี้มา
ทำทำเป็นเป็นเป็นสตาฟพาล่องแก่งนี่มานานหรือยัง
ตั้งแต่ปหนึ่ง
ตั้งแต่ปหนึ่งฮะ ทำได้อะน้ำก็ลึกขนาดเนี้ย
อ่า
โอ้โห ประสบการณ์ไม่ธรรมดา
อ่า
ห้าปีแล้วเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวให้ทิปเลยนะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอะไรอ่ะ จำลอง ลิ้นเงิน ชาแนล โอเคเก่งมาก คนเก่ง สู้ๆ นี่ ดู ดูอะไร รากไม้
อยู่อยู่ไม่เหมือนรากไม้เลยเนาะพี่
เนาะ โน่นต้นมันน่ะ โน่นใบมัน อืม แปลกมาก สวยมากโอ้ย
นำให้มาเที่ยวค่ะ
ที่มาที่ไปจ้ะ
ที่นี่นะคะก็เปิดมาประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ จุดไฮไลท์ของเรานะคะก็คือล่องแก่งค่ะ ที่นี่มาเที่ยวสตูลพักภูธารานะคะ
ลองแกง พระภูธารา
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจภูธาราล่องแก่งสตูล หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง หก สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง นะคะภูธารายินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยใส ไร้พุง ไร้สิว ต้องนี่ เก้าดี ไฟเบอร์ รสองุ่น